สวัสดีครับพักรถกันนะครับเป็นช่วงพิเศษสำหรับแฟนเพจทีวีมั้งเท่านั้นนะครับวันนี้แฟนเพจชื่ออะไรครับวันนี้
บีค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ครับน้องบีสาวน้อยใส่แว่นผิวขาวจั๊ว
ถ้าบีชนะพี่ตรงได้นะครับนี่เอาตังค์ไปเลยแต่ถ้าแพ้อดนะ ไปแล้ว
โอ้โหไม่รอแฟนเพจเลยครับคุณตรงนี่แหม่ กติกาเกมนี้ของเราง่ายมากครับลูกปิงปอง6ลูกบนขวดน้ำกับหนังยางและกระสุนกระดาษในมือผลัดกันยิงคนละนัดใครทำลูกปิงปองร่วง3ลูกก่อนคนคนนั้นคือผู้ชนะ เริ่ม battle
มาเลยมาเลยเอาก็ให้ก่อนเลยอะ
คุณตรงเสียสละให้น้องบีก่อนครับลูกแรกสำคัญมากครับโอ้ยพูดอย่างไม่ได้ขาดคำน้องบียิงไปไหนครับ
ยิงไปไหนอะยิงไปไหนอะดู
ดูคุณตรงครับ มันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยแค่ไปว่าเขาครับคุณตรงน้องบีเล็งนิดหน่อยแล้วยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับน้องบีนำ
โอ้
เอาแล้วครับคุณตรงเครียดเลยครับ
ย เริ่มเครียดแล้ว
เครียดแล้วน้องตรงเล็งบ้างครับคุณตรงยิง เฉียดขวา1-1ครับตีเสมอทันควันครับสำหรับคุณตรงดีใจกับได้แชมป์แต่ใจเย็นครับคุณตรง
ไม่ฟุกนะครับไม่ฟุกนะครับพูดเลย
เขาไม่ฟุกครับเขาเริ่มจับทางได้แล้วครับโอ้โห
ฟุกว่ะ
เห็นด้วยครับคุณตรงฟุกสุดๆนะ
เปลี่ยนหนังยาง
อ๋อมันไม่มีเลงกล้องอะไรยังไงอะ คุณตรง
เมื่อกี้ตดเฉยๆ
อ๋อแค่ตดครับไม่ได้เล็งคราวนี้เล็งแล้วครับยิงโอ้โหไปไหนการตดไม่ได้ช่วยกูยิงเรียบร้อยครับ2-1น้องบียิงแบบไม่ได้ทันตั้งตัว นำไปแล้วครับคุณตรง
โอ้ย หนังยางไม่ดีเลย
อ้าวยิงไม่ดีโทษหนังยางโทษขวดครับตอนนี้ ตรงยิงโอ้โหสวยงามดูลูกปิงปองครับย้อยขึ้นโอ้สวยงามจริงๆครับ2-2ยังไงครับ
ลงมาลงมา
ลม มาอยากตดบ้างครับคุณบี ยังไงครับคุณปฏิสนธิตัดภาพสโลว์ลูกนี้ต้องสวยงามมากแน่ๆครับลองติดตามชมครับ ยิง โอ้โหจะสโลว์ภาพทำไมครับคุณปฏิสนธิผมไม่เข้าใจครับ เอ้า 3-2 ชนะไปเลยครับคุณตรงแม่คุณตรงเป็นผู้ชนะในวันนี้ครับโอ้โห ดีใจกับได้แชมป์โลก
1 1 1 1 1 1 1 1
แม
1 1 1 1 ถ้าอยากจะชนะพี่ต้องไปฝึกใหม่หน่อยนะครับ
่
คนแพ้มีบทลงโทษครับ
ไปชมบทลงโทษกันเลยครับวันนี้
ลอด5คา10กระดุกกระดิก1,500ธรรมดา5,000
นั่นก็คือ สร้างดวงดาวบนเลี้ยวขาครับโอ้โห มีร้องเสียงหลงกันเลย
ใจ